ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่1ธันวาคม2567ครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับก็อยู่กับผมอาจารย์ศิตภัทรนะครับหรือว่าหมอแมนพลังเลขนั่นเอง กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคครับในงวดถัดไปเลยนะครับ <laughs> ก็คืองวดวันที่1ธันวาคมเลยนะครับ2567เลยนะครับในส่วนของการตรวจการบ้านเนี่ยนะครับนะก็ปรับเปลี่ยนระบบใหม่เลยนะครับนะไม่ทำคลิปแยกแล้วเอาคลิปตรวจการบ้านมารวมกันในคลิปนี้เลยนะครับก็จะได้ แบบเสมือนว่าเป็นการ บอกกล่าวกันนะให้กับสมาชิกให้ทราบทั่วกันแล้วก็ รวมเป็นคลิปเดียวเนี่ยได้ดูง่ายๆนะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาไปดูหลายคลิปนะครับนะอำนวยความสะดวกให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจัดระบบใหม่ให้มันกระชับกว่าเดิมหน่อยนะครับนะแต่คลิปนี้ยังไงก็เป็นถอดรหัสเลขยามนำโชคนะรับชมกันให้จบนะครับ เรามาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับในส่วนของงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นะครับนะก็เลขที่ออกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ <laughs> ตามนี้เลยนะครับเลขที่เข้า เราไปกับกระชับเลขที่เข้าก็มีสูตรแรกก็คือ เลขวันเกิดนะครับเลขนำโชคตามวันเกิดจะไปเข้าของคนวันอังคารนะ คนวันอังคารเข้าวันเดียวเลยคนวันอังคารวันเดียวเลยนะครับหมอแมนให้ไป8 4 3นะครับตัดเล่นนะครับจะมีนะครับ83หรือ38นะฮะถ้าใครตัดเล่นวันของตัวเองนะครับนะก็น่าจะสุขสมหวังนะครับและก็อย่างที่บอกนะครับคนวันอังคารเนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับใน5วันเกิดรับทรัพย์เนี่ยเขาไม่ติดอันดับแต่ว่าเลขเขามาเห็นไหมก็อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าท่านจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้ก็ซื้อเลขตัวเองติดเอาไว้สักหน่อยนะครับเผื่อเนี่ยเลขมันมานะครับก็ไม่เข้าใครออกใครเนาะมีโชคแบบงงๆใช่ไหมแต่เข้าไปวันเดียวเลยนะครับส่วนเลขราศีไม่เข้านะครับ ก็หลุดไปนะหลุดไปแบบเฉียดๆแบบ น่าเจ็บใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ช่างมันนะเพราะว่าหมอแมนไปเน้น อีกหางหนึ่งก็คือ167เนาะแต่เข้ามาอีกหางหนึ่งนะครับ สูตรต่อมานะครับก็คือดาวเด่นจากราศีนะครับเลขเด่นที่นะถอดรหัสนะครับมาจากดวงดาวในโหราศาสตร์นะครับ ชุดแรกเนี่ยเข้าเนี่ยคือ21 21คือ2ตัวด้านบนนะครับแล้วก็เลข2เนี่ยที่หมอแมนวางไว้เนี่ยในตำแหน่งหลัก10นะครับด้านบนเห็นไหม แล้วใครได้ดูคลิปนะครับหรือว่าใครอาจจะย้อนไปดูก็ได้ ก็ได้ย้ำไว้นะครับได้ย้ำได้ระบุไว้นะครับว่าเลข2เนี่ยนะครับคิดว่าจะมาด้านบนหลัก10นะครับปรากฏว่ามาตามนัดเป๊ะเลยนะครับนะมาหลัก10เป๊ะเลยนะครับ ก็มา21นะครับส่วนเลข1เนี่ยหมอแม่เนี่ยเก็งไว้คือหลักหน่วยนะครับแต่ว่าเก็งไว้ข้างล่าง <laughs> ปรากฏเขามาข้างบนนะฮะแต่มาหลักหน่วยตรงเป๊ะเหมือนกันนะตรงหลักเลยนะครับก็21นะครับเลขดาวเด่นเข้าไป แล้วก็ เลข ดาวเด่นเนี่ยยังเข้าอีกชุดหนึ่งนะก็คือ923นะครับเป็นรางวัลเลขหน้า3ตัวนะเลขดาวเด่นนะ923ก็มาให้เห็นนะครับ อันนี้3ตัวเลยนะครับ สูตรต่อมาครับก็คือเลขยามนำโชคนะครับถอดรหัสเลขยามนำโชคเนี่ย ก็แบ่งเป็นชุดหลักและชุดแผงนะครับชุดหลักมี726ชุดแผงมี154นะครับใครสะดวกก็คือให้จับโยงจับชนเลขนะครับปรากฏว่า ชุดหลักเลข2เนี่ยเข้านะครับแล้วก็ชุดแผงคือเข้าเลข1นะครับ ก็เข้า2ตัวด้านบนคือ21นะครับ อันนี้คือเลขยามนำโชคครับส่วนอีกชุดหนึ่งครับก็คือเลขท้าย3ตัวครับ547 547นะครับโดย7เนี่ยเป็นชุดหลักส่วน5กับ4เนี่ยเป็นชุดแผง ก็เหมาะสำหรับคนที่จับชนเลขจับโยงเลขนะใช้เขาเรียกว่า มีทุนทรัพย์หน่อยนะครับวางแผน เงินทุนได้อะไรแบบนี้นะครับนะก็ มา3ตัวนะครับเป็นเลขท้าย3ตัวนะครับสำหรับเลขยามนำโชคนะครับ นะจบประมาณนี้นะครับนี่คือการตรวจการบ้านในงวดวันที่16พฤศจิกายน67ที่ผ่านมานะครับก็เข้าประมาณนี้ส่วนใหญ่จะไป หนักก็คือเลขยามนำโชคกับเลขดาวเด่นจากราศีนะครับนะก็สำหรับแฟนๆเลขยามเลขดาวเด่นก็น่าจะมีสุขสมหวังกันบ้างอะเนาะ ประมาณนั้นเสียดายเลขราศีอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าแล้วก็เลขวันเกิดเนี่ยก็เข้าน้อยไปหน่อยนะครับเข้าไป1วันนะเรามาลุ้นกันใหม่กันแล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับเข้าสู่ เนื้อหาของเรานะครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับวันนี้มาแบบรวดเร็วมาไวนะมาตั้งแต่หลังหวยออกเลยนะครับก็ท่านจะได้เอาเลขไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับในวันอาทิตย์ที่1ธันวาคม2567นะครับวันนั้นตรงวันอาทิตย์ตั้งเลข1ไว้เลยนะครับเลข1นะครับถ้าท่านจะแผลงเป็นเลข7นะครับในยามที่สลากออกนะครับปรากฏว่าไปออกยามพุมโมนะครับหรือว่ายามอังคารยามอังคารก็คือเลข3นะครับท่านจะแผลงครับแผลงเป็นเลข8ครับ3กับ8เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุลมนะครับแผลงตามหลักการคู่ธาตุนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ดาวย้ายนะครับต้องบอกงี้เลยครับ ตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังนะครับ หลังวันที่16ไปเนี่ยคือวันที่16เนี่ยวันที่หมอแมนอัดคลิปอยู่เนี่ย ดาวอาทิตย์ยกย้ายนะครับจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ ซึ่งยกย้ายเวลา 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ และเรียนให้ทราบว่าหลังจากที่อาทิตย์ยกย้ายเนี่ย16พฤศจิกาเนี่ยนะครับไปจนถึง1ธันวาคมเนี่ย ดาวใหญ่ๆไม่มีดาวไหนยกย้ายอีกเลยนะครับนะคือยาวเลยนะครับโล่งเลยนะครับคราวนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณากันระหว่าง ดาวจันทร์นะครับว่าเขาย้าย แล้วได้เกณฑ์อะไรหรือเปล่าได้ดวงมาตรฐานอะไรหรือเปล่าหรือว่าดวงที่ดวงดาวที่ย้ายใกล้สลากออกเนี่ยนะครับในช่วงหลังสลากออกเนี่ยมีดาวอะไรบ้างจริงๆหมอแมนก็เห็นแล้วนะว่าดาวพระเกตเนี่ยยกย้ายช่วงหลังสลากออกนะครับดาวพระเกตเนี่ยจะยกย้าย ช่วงหลังสลากออกนะครับประมาณวันที่4นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแต่ขออนุญาต เปิดตำราเช็คดูหน่อยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ วันที่ 4นะจริงๆนะครับวันที่4นะครับก็คือดาวเกตย้ายราศีนะย้ายราศีนะครับ ก็ย้ายเข้าสู่นะครับราศี ที่6ก็คือราศีตุลนะครับณขณะนี้ดาวเกตอยู่ราศีพิจิกนะครับจะย้ายเข้าราศีตุลเนี่ยวันที่6นะครับเพราะนั้นเอาจริงแล้วเนี่ยโอ้ก็ถือว่าเป็นดาวดวงนึงที่โดดเด่นนะ แต่คราวนี้ หมอแมนก็ดูแล้วล่ะนะครับว่าดาวจันทร์เขาย้ายได้ดวงมาตรฐานอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาย้ายเนี่ยวันที่30นะทุกคนนะครับเขาย้ายวันที่30ดาวจันทร์ยกนะครับ เวลาตี 3ครับตี 3:19 นาทีคราวนี้ ยกเข้าไปเนี่ย มันกลับกลายว่าไปได้ตำแหน่งนิจนะหรือว่านิจจะคือเสื่อมถามว่าดีไหมมันไม่ได้ดีหรอก นิจนั่นแปลว่าเสื่อมซึ่งมันก็แปลว่า ก็เสื่อมอะก็ตรงตัวก็เสียหายไม่สมบูรณ์นะครับต่ำต้อยด้อยค่าอะไรก็ว่าไปโดยความหมายแล้วไม่ได้ดีนะเขายกเข้าราศีพิจิกเนี่ยดาวจันทร์ เพราะนั้นถ้าในแง่การพยากรณ์การดูดวงอะไรต่างๆแล้วเนี่ยต้องพยากรณ์ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่ในแง่ของตัวเลขนะหมอแมนก็เคยบอกไปแล้วว่าถ้าดาวที่เขาย้ายนะขนาดนั้นแสดงว่าเขามีซีนเขามีบทบาทไม่ว่าความหมายของดาวนั้นจะดีหรือเสีย นะครับ ในแง่ของตัวเลขเขามีสิทธิ์จะมานะครับเพราะนั้นพอตรงนี้ก็เลือกไม่ยากแล้ว นะครับในเลขดาวย้ายหมอแมนเลือกเป็นดาวจันทร์นะครับนะเพราะฉะนั้นถอดรหัสเลขยามนำโชคในงวดวันที่1ธันวาคม2567ครับได้แก่132ครับ132ครับนะก็เรียงๆนะ อย่าลืมไปกลับให้ครบ6กลับด้วยนะ132นะครับในส่วนเลขแผงนะครับ785นะ1แผงเป็น7คู่ธาตุไฟ3แผงเป็น8คู่ธาตุลม2แผงเป็น5คู่ธาตุดิน นะครับก็แผงตามหลักการคู่ธาตุตามหลักการทางโหราศาสตร์นะครับ ลองไปพิจารณากันดูนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยหลักการนี้นะครับการแผงเลขเนี่ยจริงๆก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับในแทบจะทุกงวดเลยนะครับที่เลขเนี่ยมานะจะเป็นการชนเลขกันนะครับระหว่างชุดหลักกับชุดแผงเนี่ยนะครับถ้าท่านจับชนถ้าท่านมีทุนทรัพย์นะที่พอที่จะได้ลุ้นได้เสี่ยงนะถ้าท่านเป็นคนมีทุนทรัพย์สำหรับการเสี่ยงอะไรพวกนี้นะครับนะก็ มีที่สุขสมหวังกันไปนะครับเพราะนั้นก็ ลองจับเล่นกันดูนะถือซะว่าเป็นหนึ่งในสูตรที่ท่านเนี่ยเอาไปพิจารณาอาจจะพิจารณาร่วมกับสูตรอื่นๆนะครับของหมอแมนพลังเลขหรือจะพิจารณาร่วมกับสูตรของโหราจารย์ท่านอื่นนะครับหรือสำนักอื่นๆก็ได้นะครับนะโอเพนอยู่แล้วนะครับหมอแมนโอเพนนะครับเปิดกว้างให้ทุกคนเนี่ยนะครับนะได้พิจารณากันรอบด้านเลยนะครับนะก็หวังว่าจะเป็นนะทางเลือกนะครับหนึ่งในทางเลือกที่ทำให้ท่านนั้นนะได้เฮง <laughs> ได้มีโชคกันได้นะสำหรับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับนะประจำวันที่1 ธันวาคม 2567นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ